หวัดดีค่ะพี่น้องบ่ต้องเห็นหน้ากันเนาะยายสายเอาข่าวด่วนมาเอ่อให้เบิ่งก็คือว่า เยอรมันกลับ มาให้ตรวจโควิดฟรีอีกแล้วพี่น้องเริ่มวันที่สิบสามอ่าเดือน เดือนนี้ค่ะพี่น้องคือมื้ออื่นนี่เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่เป็นต้นไปเนาะ คนที่จะได้รับตรวจก็คือประชาชนทุกคนที่เป็นอยู่เยอรมันนี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่านะพี่น้องนะแต่ว่าให้ตรวจอาทิตย์ละ ละหนึ่งครั้งเนาะพี่น้องเนาะ เป็น Schnelltest ก็คือเป็นการตรวจเร็วนะพี่น้อง อันนี้ยายสายก็ได้ไปอ่านเจอเนาะแล้วก็ยายสายก็เลยเอามาฝาก อันที่สิ่งที่ยายสายตกใจก็คือว่า วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาน่ะ อ่ายายสายเบิ่งข่าวจากบ้านเฮาเนาะข่าวเกี่ยวกับเยอรมันแล้วก็ข่าวอยู่อันของเยอรมันนะบอกว่า วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมามีคนติดเชื้อ ขึ้นประมาณหนึ่งอ่ะห้าหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนพี่น้องภายในมื้อเดียวน่ะทำให้พวกอันนักเอ่อไวรัสวิทยาน่ะมีความกังวลนะพี่น้องเนาะอาจจะ มีการติดเชื้อและมีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนาะอันนี้ก็ มีห้ารัฐที่เขาเจ้าว่าที่มีผลการตรวจมีการมัน มีโควิดสูงขึ้นนะพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งกันว่ามีอันรัฐใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งก็คือว่า มันเป็นบาเยนเนาะพี่น้องเนาะบาเยิร์นเขาเรียกบาเยิร์นเนาะพี่น้องเนาะยายสายอาจจะออกเสียงบ่ถูกเนาะ อ่ามีหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบแปดส่วนบาเดนวูเดนบวกแปดหมื่นเอ่อแปดพันหกสิบสองรายพี่น้องซักซัน มีประมาณหกหมื่นอ๋อหกพันสามร้อยห้าสิบสี่ส่วนเอ่อ นอร์ทไรเวสต์ฟาเรียก็คือมีประมาณหกพันเจ็ดสิบสามคนส่วนเบอร์ลินมี คนติดเชื้อประมาณสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่คนพี่น้องเนาะ อันยายใส่เอาท้ายคลิปก็คือว่ามีเมืองเอ่อมีชื่อรัฐของเยอรมันสิบหกรัฐแล้วก็มีชื่อเมืองหลวงนำยายสายเอามาแบ่งปันพวกเจ้าจะได้เห็นแผนที่นะพี่น้องเนาะว่าหม้องใดแน่เอามาฝากจ้า